พระคาถาชินบัญชร ใช้เสกศีรษะ ดวงตาและอก ด้วยคาถาที่ 3 คาถาที่ 3 สีเส ปะติฏฐิโต มัยหัง พุทโธ ธัมโม ทะวิโลจะเน สังโฆ ปะติฏฐิโต มัยหัง อุเร สัพพะคุณากะโร เป็นการอัญเชิญพระพุทธเจ้ามาประดิษฐานอยู่บนศีรษะ อัญเชิญพระธรรมมาประดิษฐานที่ดวงตาซ้ายขวา อัญเชิญพระอริยสงฆ์ผู้ทรงคุณทรงฤทธิ์ ผู้เป็นบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีทั้งปวง ให้มาสถิตอยู่ที่อก